สาม สองหนึ่ง ไป ไป
โอ้
โอ้ยนี่เหลี่ยม
โอ้ย
ช้างสี่เหลี่ยมมันสุดยอด สั้นไหลมันบ่เบาเชื่อนี่
สุดยอด
สิบ่
เขาข้อแห้งเกินไปเฮ้ยมันลงสิ รวบบ่บ่รวบบ่รวบ
บ่รู้แต่ว่ามันเป็นจังไดดอก
ใจสั่นน้ำเขาข้อบึ้บวับไม่เขาเร็วเขาเร็ว
มันบ่สูงอะไรเด้นี่
องศาบ่สูงเนาะ
บ่
แต่ว่าเป็นตะเบาอยู่เบาอยู่ บ่เป็นตะเบาอยู่ ห้าสิบห้าสิบพัน
โอ้ยเอาจะหกสิบห้าซะพอไรหกสิบห้าไหม
โอ้ยผ่านห้าสิบก็ถึงหกสิบเจ็ดสิบ
เอาเบิ่งกันนะครับ เขาก็แล้วเรียบร้อยนะ
ใครยังอูดอยู่มันอูดดีด้วยนั่น
ใครเนี่ยมันอูดจนแล้ว เบิดควนให้หน่อยๆบอกเว้ยโอ้
มันคอคอเร็ว
ตำบักหามีจะกินกับเจ้า
จะได้เอาไฟมาผีบ่ที
มามาเขาพี่เราผมไฟดิ
เอานะครับ หางดีครับ
เบาอยู่น้องไฟอันนี้ข้อมันอูดดีอยู่อูดโดนเติบอยู่
ความใจสั่น
ต้นมันเขาเร็วเขาเร็ว
ราคาสามหาสามหกครับ น็อตทองคำลูกไส้ผู้น้อยครับ
ข้ออันตรายข้อ
ไฟเดี๋ยวประมาณสามร้อยแปดสิบ
หน่อยเลขแปดสิบหาสี่ร้อยเลยนะครับเบิ่งแล้วนะครับ
โอ้เห็นอยู่ครับ
ไฟอยู่ในช่องนี้ดิ
สองร้อยสามสิบไป
ฉลุยนะครับน่าจะฉลุยนะครับว่าไฟมีความเบานะผมฟันธงเบิ่งแล้วนะครับ
สองร้อย
ลูกชายผู้น้อย
สี่สิบพันไป
สองร้อยสี่สิบครับ
เห็นอยู่ของเราอยู่นี่
ได้ชนะครับ
นี่ครับนี่แต่ว่าลงมาต่ำสิเป็นอะไรตอนตอนช่องนี้ลงมุมดี
แต่ว่าเป่าเดียวเกินนอนเห็นไฟย่างลูก
เห็นอยู่
ฉลุยนะครับน่าจะฉลุยนะครับผมเบิ่งแล้วนะครับ
ๆเนี่ยไปยังเห็นตัวละน็อตนี่ของไฟเลย
เห็นอยู่
นี่นี่นี่
บ้านเบาแห้งละ
ชัดเจนนี่ ถอดเลยกล้องกัน ตัวใหญ่แล้ว
จะเห็นนะเนาะ
เห็นแล้วตัวใหญ่แล้วนี่
เท่าไหร่เดียวเท่าไหร่
ฉลุยครับ
สองร้อย
เจ็ดสิบไป
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปนะครับ
นี่นี่นี่
ได้อีกร้อย
เกือบร้อย
เป็นต่ออยู่แม่นบอก
เลขสี่ร้อยเลยนะครับฟันธงแล้วนะครับ
เป็นต่อวะ
เป็นต่อเป็นต่อเอาไปเป็นต่อครับ
ต่อหลายทำไมล่ะ
เอาจะเกี่ยง เอากลมเหมือนว่า สี่ร้อยแน่นอนครับ
เก้าสิบแล้ว
สี่ร้อยแน่นอนครับผม
ลงกลุ่มดีมา
โอ้ยสี่ร้อย
นี่กลุ่มใหญ่นี่
ฉลุยนะครับ
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไปครับ
สบายเหรอเนี่ยร้อยหนึ่งไหน
ได้ไปเลยครับสุดยอดแล้วครับ
ยอดครับ
ฝากไปที่ในกองตันยูนะครับ
ฝากด้านด้านด้านไป
กองกับส
ด้านลุงว่างลุงว่างเนี่ย
กองตันยูมาจะใส่เอ๋
ไอ้มันบอกที่เด็กกองตันยูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามร้อยบางนี้นะครับผม
ต่อไปเสียขาคุยเสียงครับ
เลขสี่ร้อยเลยนะครับ
หกสิบก็ผ่านแล้ว
ผ่านไปนะครับเลขสี่ร้อยเลยนะครับผม
แต่เจ็ดเก้านอนที่ค่ายดีกว่า
เบาดีมากๆนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
สี่ร้อยประมาณ
สี่ร้อยอยู่มาได้นะครับ
ขนาดข้อข้อ
สี่ร้อยสบายมากนะครับบังไฟเบาจนหยุดอยู่กับทีเลยแหละครับ
ก็ดีมัน
นะครับ
ข้อมันอู้
เก้าสิบผ่านไป
สี่ร้อย
สี่ร้อยครับเหนื่อยหน่อย
เริ่มเสียงตัวไปใหม่นะครับ
สาต่ำลงมา
ครับผม
จังหวะสุดท้าย
สี่ร้อยสามวินาที
สี่ร้อยสามวิ